อ่าคือด้านล่างของช่อสวยค่ะ ปาดแบบแบบสักๆหนูชอบ
ด้านล่างของช่อ
อืม
อ๋อ อืม <laughs> แต่ช้ำนะเนี่ย <laughs> ช้ำ
ตู้กุหลาบดีอะค่ะ
ปาก
แต่ว่าไอตัวตัวดอกเล็กๆยิปโซเนี่ยมันแบบ มันละเยอะไปไหมคะพี่พี่พรหรือไง
เหมือนกับ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็
เออเออเออมันดูเป็นไข่กบหนูอะ
ก็แทนที่มันจะล้ำ ๆ บ้าง แหม แถวตรงเชียว <laughs> เป็นขอบเลย
เออเออแต่ก็แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ได้ขัดอะไรมากอะนะคะ อืม ดอกดอกตัวสีขาวก็สวยดีค่ะ
ดอกสีขาว เออ ก็ มัว ๆ
ดูเป็นดอก ดูเป็นดอก
เออ
แต่ไอ้กุหลาบอะแทบแยกสีไม่ออกเลย อันไหนชมพู อันไหนแดง อันไหนส้ม <laughs> ไม่มีสีส้มแล้วก็เลยสีเหลืองกับแดงผสม
กลมกลืน กลมกลืน
โอ้โฮ มันก็เลย
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นภาพรวมๆอืม
ใช่ ใช่ ก็เลยแบบ อาๆ ๆ
แต่ใบข้างบนน่ะ
จริง
ใบข้างบนมันหัวทิ่มนะ
เหรอ?
เห็นเปล่า
ๆมันมันดูมันดู อืม นิดนึง
มันดูกลับด้านใช่ไหม
มันหัวทิ่มลง
มันดูกลับด้านไหม?
ไม่ใช่ ใช่ มันต้องชี้ขึ้น
เออ
เนี่ย ทั้งสองอันเลย ใบมันต้องชี้ขึ้น ไม่ใช่ใบชี้ลง
อาจจะเป็นเพราะใบมันมันมันดูหุบลงเลยนะ
อา
แต่ว่าสีที่ใช้สวยดีค่ะสี
มันเหี่ยวไง มันจัดช่อไว้นานแล้ว มันเลย มันเลย
นานนานแล้ว
ลก
มันเลยตก
เออแบบ
อยากส่งคนแรกเลยใช่ไหม
สีชมพูกับ background มันดูนัวดีค่ะ
ส่งคนแรกเลย แต่ดูรวมๆอ่ะโอเค
ใช่ดูดูนัวดีค่ะ
นี่ไง
กีบเกิบอะไรกับกับ background ก็ดูนัวดี
อืม โอเค
ดอกขาวเงาฟ้าก็สวยนะ ฟ้า
อืม
อืมอืมผมก็ชอบค่ะ
สวย
ดอกขาวเงาฟ้าก็สวยดี
ดูเด่น ดูเด่น
ไอ้ข้างล่างก็ไม่รู้อะไรมั่ว ๆ ไป เนี่ย
พี่
ไม่แต่มันก็ดีมันเป็น
พี่ก็ดูไม่ออกนะตอนแรกอ่ะ
ภาพไว้มันเพิ่มเพิ่มมุมมองไง เพราะศิลปะมันไม่มีกฎอยู่แล้วอ่ะหนูว่าโอเคอยู่
ใช่ เนี่ย ๆ
อืม
อะไรก็ไม่ รู้ ทำ ๆ ทำตามครูอั๋นไป
ภาพรวมดีค่ะ สวยค่ะ
โอเค อัน อันนี้กระดาษ
อืม
สี
กระดาษ
สีโอเค
อ๋อ กระดาษดีค่ะครูอั๋น ถ้า ถ้าเป็นเรอเนซองส์สงสัยคงแย่กว่านี้ อันเนี้ยกระดาษ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเบา
รูปนี้ถ้าถ้ากระดาษไม่ดีนี่โหยต้องยากอยู่
อือ ใช่ ๆ เลย ก เลย เออ พอตอนแรกอะเละเลยล่ะ นี่พอมาดูภาพแล้ว เออ ๆ ก็พอได้อยู่ อา ๆ ก็กระดาษดี ขนาดว่าก็
อืม
ก็หมดอายุแล้ว น่าจะเบา เป่าหงส์หรือไงเนี่ย ค่ะ
อืมอืม
ไปค้นเจอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรอเนซองส์คงแย่เหมือนกัน
อืม
คงต้องวาดใหม่ อืม แต่แต่วันนี้ไม่เบลอใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้เปลี่ยนมุมนั่งใหม่
ไม่เบลอ
ไม่เบลอนะอ๋อแสดงว่าห้องนั้นมันส
ไม่ใช่เป็น
ว่างจ้า
แต่รูปรูปรูปที่ยกมาเงาสวยดีนะคะ
รูปที่ยกมา
เนี่ย
อ๋อ ก็คือรูปที่ส่ง
มันดูนวลนัวดี ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่พอแสงมันน้อยดูแบบ
เงา
เงาสวยดีดอกดอกแบบ กลมแบบ
ปั้นน่าดูเลยเออ
กลมดี อืม
อันนี้ปาดเยอะ
โอเค
เยอะ อืมค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
คือพออย่างเงี้ยมัน โอเค โอเคอันนี้.